ก็ขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมเดิมครับ Enlisted ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่นทางฝั่งของเยอรมันกันบ้างนะครับ ซึ่งก็เป็น faction ที่ผมชอบมากที่สุดนะครับในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ โอเค เอ่อสำหรับเยอรมันนี้ผมก็เอ่อได้อะไรหลาย ๆ อย่างมาค่อนข้างเยอะเลยนะ ซึ่งผมเดาว่ามันน่าจะเป็นในช่วงที่ผมเล่นตอนที่มันเป็นแบบระบบเก่าอยู่อะ พอปรับมาเป็นระบบใหม่แล้วผมไม่ได้เล่นใช่ไหม มันก็น่าจะแบบแจกมาให้เลยอะ พอผมกลับมาดูในในแบบในคลังในสายวิจัยอะไรเงี้ย มันเหมือนมันแจกมาบ้างเป็นบางคัน บางรายการมันก็ให้มา ผมก็แค่แบบไปใช้ตังค์ซื้อซื้อมาอันที่มันแบบเป็นเขียวแล้วซื้อได้นะ ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันน่าจะแจกผู้เล่นเก่ามั้งที่ไม่ได้เล่นนาน ก็ ในสมัยนั้นเนี่ยผมเล่นเยอรมันเยอะมากนะในตอนที่มันเป็นแคมเปญนะ แล้วเนี่ยผมก็ไปได้ Panzer สี่มาด้วย เป็น Panzer สี่ เจ นะ มันก็เข้ามาอยู่ในสายวิจัยให้ผมเลย มันน่าจะให้เพราะว่าเป็นผู้เล่นเก่านะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นด้วยแล้วกัน แต่ไม่รู้ว่าจะได้มีโอกาสใช้บ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเท่าที่ลองลองเล่นมานะ เอ่อรถถังแม่งบังคับยากมากๆ โอเค ก็สำหรับสายเยอรมันเดี๋ยวเราจะมาประเดิมวันนี้กันเลยครับ ก็ เดี๋ยวไปดูในเกมกันครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน โอเค ไปกันครับ โอเค เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งครับกับเกม Enlisted เกมเดิมเกมดีจากค่ายเดิมค่ายดีของเรานั่นเองครับ Gaijin Entertainment Sport มั่ว gaijin เฉยๆ โอเค ก็ผมได้ไปแอบซุ่มเล่นมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วแหละ แล้วผมก็ไปดูในคลังในสายวิจัยของผมอะปรากฏว่ามันมีหน่วยเท่ๆเยอะเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าได้มาเนื่องในวโรกาสอันใดนะ แต่ว่าเนี่ยมันมีพวกรถถังแพนซงแพนเซอร์มาใช้เหมือนกัน ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นทางฝั่งเยอรมันบ้าง โอเคเอาผมเลือกเอาอะไรวะเนี่ย เอ็ม จี เออ เอ็ม จี มาเล่นก่อน เล่นเป็นหน่วย machine gun ครับผม ลองลองแอบไปซุ่มเล่นมาแล้วครับ ถือว่าเกมนี้เล่นใช้ได้ครับ มันอยู่เล่นแบบเพลินๆได้อยู่ แล้วก็ระบบพวกระบบกิจกรรมระบบอะไรพวกเนี้ย ผมว่าเก็บง่ายนะ เก็บง่ายกว่า War Thunder เยอะเลย โอเค แล้วผมจะอ้อมมานี่ เหมือนอันนี้เราจะต้องเป็นฝ่ายกันครับ โอเค แล้วผมก็สั่งให้ เอ ไอ มาหลบอยู่ตรงนี้ก่อน แล้วผมก็ ประเดิมไปดี ประเดิมไปดี eliminate หนึ่งคนก็สองคนดีครับน้องสสสามไปครับผม ยิงไม่โดน ขนาดใช้ เอ็ม จี นะเนี่ย เราเป็นหน่วย machine gun ครับ โอ้โห แล้วเพื่อนตายไปแล้วสองคนครับในทีมเรา โอเค โอเค ที่เราต้องป้องกันไว้นะครับ โอ้โห โอ้โห จะไปไหนเพื่อน อื้อหือ เกือบ เขาน่าจะรู้แล้วครับว่าเรามาหลบอยู่หลังบ้านหลังนี้ เดี๋ยวผมอ้อมไปยิงอีกฝั่งหนึ่งก่อน ไปดักก่อน ไปดักก่อน แล้วก็เออเอาตัวไหนไปดีวะ โอเคใช้ตัวนี้แล้วกัน เอาระเบิด ผมเห็นเหมือนจะมีเอ้ย ยิงโอ้โหไม่โดน ชิบหายละชิบหายละ เปลี่ยนตัวโอเคปืนกลอยู่ในบ้านครับเขาเข้าไปในบ้านโอเคมีรถถัง เดี๋ยวเอาเอาไอ้ตัวในบ้านก่อนไหนวะ ไม่ไปไหนวะโหรถถังสองคันเลยไปไหนวะอ้าวเอาไปกินดิครับน้องเขาเรียกว่าแบบประทับเอวยิงเลยไม่ต้องไม่ต้องประทับบ่า ไม่ต้องเล็งอะไรทั้งสิ้นครับผม ยังไงยังไงเอ้ยเฮ้ยโอ้โหยิงยิงไม่โดนยิงไม่โดนต้องประทับบ่ายิงไม่โดนเหมือนกันโอ้โหอะไรครับเนี่ย skill การสเปรย์เป็นศูนย์นะครับ skill issue ยังไงยังไงนี่เขาเรียกว่ายิงจ่อยิงจ่อน้องเอ้ย พี่ไม่ถนัดหรอกยิงไกลอะพี่ชอบยิงจ่อจ่อระเบิดไปแล้ว ไอ้ no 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 ปืนกลไม่โดนโอเคกูวิ่งกูวิ่ง reload ยังอยู่เหรอยังอยู่ก็เอาไปกินดีครับน้อง ยังไม่ตายด้วยนะเออ แต่ผมตายวะโอเค โอ้เราเหลือ machine gun แค่คนเดียวแล้ว ยิงอ้าวไม่ได้เฉยเพื่อนลาดไปแล้ว มีหนึ่งตัวโอ้โนเออ มันดักรอผมเลยนี่หว่าเอาได้ดิได้ดิอยู่ในนี้ใช่ไหมได้ดิได้ดิรอก่อนรอก่อนไอ้น้องรอพี่แป๊บหนึ่ง ข้างหน้าครับมันอยู่ข้างหน้าถ้ามันยังไม่ตายนะ อ้าวไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่ นี่เรายิงทะลุหลังอ่ะมีการเก็บปืนแล้วด้วยนะ ผมอยากไปหาจุดที่แบบกวาดได้จังเลยโอเคปาระเบิดไปก่อน เหมือนทีมแดงจะเข้าไปใน point เราแล้วครับเดี๋ยวผมลองแอบในสนามเพาะได้ก่อน ดูว่าข้างหน้านี้มีไหม มีแบบเป็นทำเลให้เราได้กวาดศัตรูไหม โหไม่มีเลยวะ แล้วเรามีเครื่องบินแล้วฝั่งนู้นก็ใช้ Artillery Support โดยการใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับเมื่อกี้นี้ อืมผมจะเขาเรียกว่าอะไรนะ เมาส์เมาส์ปืนแต่ว่ามุมมันไม่ดีโหตรงนี้เว้ยอืมหยอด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  หยอดหยอด อือหือสั่นอือหือหัวสั่นแล้วก็ตุย ระเบิดมันลงอะโหเหลือคันเหลือคนเดียวแล้ววะ Holy shit เออ หันมาเจอเลย โอเคทหารช่างครับ ก็เป็นหน่วยที่สำคัญมากๆนะมือมือใหม่ควรเอามาก็จริงๆไม่ใช่มือใหม่คือควรเอามาทุกคนนะเอาจริงหน่วยเนี้ย เพราะมันสามารถสร้าง rally point ได้ไอ้ตาที่เราเล่นโซเวียตนั่นผมก็ไม่รู้ไง ผมก็ไม่ได้เอามาใช้ไง เฮ้ยผมไม่ได้เอามาใช้หรือว่าผมไม่มีก็ไม่รู้จำไม่ได้ของโซเวียตอะนะ โอเคผมจะสร้าง rally point ตรงนี้ไอ้ rally point นี่ก็คือถ้าเราสร้างตรงไหนเพื่อนก็จะเกิดตรงนั้นได้ครับ โบกเข้าไป โบกเข้าไปครับ โบกค้อนเข้าไป โอเค แล้วก็เอา sandbag มาด้วย ผม เอ่อ ไปเห็นพวกต่างชาติเล่นไปแอบดูคลิปต่างชาติมาเหมือนกันนะ คือแบบจะมีบางคนที่แบบสร้างยับยับเลยอะ สร้างกระสอบทราย สร้างปืนกล สร้างพัก เฮ้ย เห็นหัวแวบๆ เอือ เห็นหัวแวบๆในหน้าต่าง เอือ โอ้โห ตายยับเลยกู ตายอีกตัวไหม อี headshot แล้วก็อยู่ในนั้นใช่ไหม เอาระเบิดไปกิน no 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 เอือ ตายไหม โอ้โห ไม่ตาย ถามจริง ไม่ได้คิวระเบิดเหรอ เฮ้ย ได้ดิ นี่ไง ข้างขวาขึ้น Explosive Pack โอ้ ควันยังอยู่อยู่เลย อืม ผมอยากได้ปืนอะ อยากได้ปืนรัว ผมเป็น engineer คนสุดท้ายในทีม ใน squad ดิ เพื่อนแม่งบู๊กันแบบดูเดือดจัด จุดแรกเราจะเสียแล้วครับ ยิงมั่วครับ เฮ้ย ใครยิง โอ้โห ยิงข้างหลังนะ อันนี้ลูกตุ๊ดนะ ยิงข้างหลังนะ ลูกตุ๊ดนะ นี่ นี่เป็นหน่วยที่ผมชอบมาก เอ่อ อะไรวะ medic เออิสเทเทอร์ แพทย์สนามก็ภาษาเยอรมัน ไม่รู้ถูกหรือเปล่า โอ๊ย no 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 โอ้โห มันขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอ เกินปุยมุ้ย เอ็ม พี ยี่สิบแปดก็เป็น Assault Assault Submachine กัน ยิงเข้าไปดี ยังไง ยังไง โอ้โห แล้วตายกันหมดแล้วว่า squad เราอะ เอ ไอ ทำจริง เฮ้ย ปิดประตูทำไมวะ โอ้โห โอ้โห เอือ โอ้โห หมดตี้ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเกิดตรงพอยที่เราสร้างนะครับ ตรงนี้น่าจะหนักครับ ดูจากทรงละ เนี่ย พวก พวก พวกรถถัง พวก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร half track ของฝั่งนู้นอะทยอยเข้ามากันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลย แล้วมันก็จะมีบางส่วนที่แบบแฝงมา โอเค เดี๋ยวผมปาระเบิดเข้าไปข้างใน เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ เอาระเบิดไปกิน บึ้มไหม บึ้ม แต่ไม่ตุย เจอนี่ machine gun ฮัลโหล motherfucker ฮัลโหล motherfucker โอ้โห โอ้โห เยอะ อื้อหือ สเปรย์ ทำไมมันสเปรย์ไม่แม่นเลยวะปืน แล้วก็ โอ้โห ของแท้ โคตรแม่นเลยกู มันปิดประตูอีกแล้ววะ step เดิม เดี๋ยวหาปืน เอาปืนไม่อยู่ ปืนไม่อยู่ใช่ไหม quick สจะ quick scope ครับน้องๆ แต่ตุย ยังไง เฮ้ย มันปิดประตูอีกแล้ว ไอ้หมอนี่ ได้ดิ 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 กราด ยิงกราดเข้าไป เมื่อกี้เหมือนเห็นทางขวาไวๆ ใช่ป่าวะ คิดเอง ตายยัง มานี่ มานี่ หลบเหรอ หลบเหรอ โอ้โห อะไรครับทีม โอ้โห คุณผู้ชมเห็นปะ ผมกราดขนาดนั้นแต่ผมตายเลยจะเชื่อ เฮ้ย มันมีคนอยู่นะ มันมีคนมา เปิดประตูไปแล้วเจ้าเอไหมเจ้าเอไหมอ่ะไม่มีเหรอ ขอปืน เบด้ามอสครับ เบด้ามอสสามสิบ เป็น machine gun น่าจะเป็นช่วงแรกๆของสงครามเลยดีไม่ดีนี่จะเป็นอยู่ในช่วง World War หนึ่งด้วยซ้ำมั้งปืนเนี่ย อันนี้ไม่รู้นะ Fire in the hole ปาระเบิดไปแล้ว บึ้มได้หนึ่งคนหรือจะเชื่อสเต็ปมั่ว สเต็ปมั่วได้เก่งบอกเลย เราจะดันไปแนวหน้าเลยครับดันไปแนวหน้าเลยโอเคเจอเจอ แต่ว่ามุมยิงยังไม่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาที่กบดานโอ้เชี่ยเออ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลย โอเคเราได้เล่นเป็นทหารช่างอีกแค่หน่วยเดียวเหรอเนี่ยโอเคเกิดตรงนี้แล้วกัน rally point เราน่าจะพังมาแล้วครับ ก็เดี๋ยวอ้อมไปสร้างพวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเฮ้ยมันจะเป็นระเบิดรถถังเพื่อนผมไม่ได้หรอกน้องไม่ได้หรอกน้องขออนุญาตเป็นลูกตุ๊ดฮะยิงข้างหลัง มันบุกเข้ามาจะละมาล้วงรถถังเราเลยว่ะของแท้นะไอ้พวกเนี้ย มันห้าวนะมันห้าวนะ ต้องเจอผมแล้วผมแบบจะไปสร้างปืนใหญ่แบบยิงระยะ ความฝันของข้าไม่ ไอ้หมอนี่ มาร์ค มาร์คมั่วๆแล้วผมจะเข้าไปตุ๋ยมันอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเออยิงยัดเลยยิงยัดแบบไม่ประทับบ่าไม่อะไรทั้งนั้น ขอปืนหน่อยได้ไหม โหปืนอะไรวะเฮ้ยนี่ของดีของดีโซเวียต ปืนมันแม่งโคตรรัวรัวและแรง ปืนโซเวียตนี่แม่งรัวแล้วก็แรงมาก แต่ว่าผมไม่เห็นใครเลยวะ เฮ้ยนั่นรถถังโอเค Somebody kill รถถัง แล้วกูไม่ได้เป็นทหารช่างไม่นะ ไม่ เอาระเบิดระเบิดมือไปแล้วกันเอาระเบิดมือไปกินโอ้ shit no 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 ยิงไม่โดนโอ้ยได้ระเบิดแล้วก็ได้นี้หนึ่งตัว เอาปืนมาเอาปืนมายืมใช้หน่อย ปืนของโซเวียตเดี๋ยวเดี๋ยว ผมต้องเปลี่ยนเป็นทหารช่างผมจะสร้างผมจะสร้างนี่เอาไว้แบบ สร้าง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 นี่ไงต่อต้านอากาศยาน เอ เอ เอามาปราบเครื่องบินก่อน รถถังน่าจะสร้างไม่ได้เพราะว่าเราอยู่ตรงเนินน่าจะต้องขึ้นไปเด่นๆกลัวตายฮะเอาเอานี้ก่อน เอา เอ เอ ก่อน Come on bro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  เนี่ยถ้าเกิดเราสร้าง rally point ทิ้งไว้เห็นปะแล้วมีคนไปเกิดที่เราอะเราก็จะได้แต้มเรื่อยๆนะ เฮ้ยแล้วทำไมแต้มไม่ขึ้นเลยวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่แต้มดิเป้าอะเป้าไม่ขึ้นเลยวะเฮ้ย ยิงมั่วก็ได้วะเฮ้ยยิงมั่วยิงมั่วเอ้าเพื่อน ยิงมั่วไปอีกทีนึง ผมแม่งไม่โดนเลยวะ โอ้โห holy shit อะไรกันครับเนี่ยยิงไม่โดนกูตุยแน่นอนอือหืออ่ะหมดตี้แล้ว เฮ้ยโอเคเดี๋ยวเรา กลับไปใช้ เอ อี เทเทอร์ กันต่อ โอ้โหถามจริง เวลาอัดคลิปเนี่ยชอบมีสายแว้นตลอดเลยวะเฮ้ย โอ้โหคนอัดคลิปเฮ้ย ถามจริงแต่ทำไมจะต้องมีตลอดเลยวะอยู่ตั้งนานไม่ผ่านนะมาผ่านตอนอัดคลิปถามจริงเหอะ โอเค เอ่อ point แรกเราโดนยึดไปแล้วครับต่อไปก็สอง point ตรงนี้เดี๋ยวผม เอา เอ ไอ ไปเก็บก่อน ไปเก็บนี่หมายถึงว่าเอาไปแอบก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่โดน โอ้ตุยแล้ว เอ ไอ มันไปไหนกันวะเฮ้ยเอาแล้วไม่ปีนหน้าต่างเข้ามาแล้วมึงเข้ามาทางนี้ก็ตายดิวะโอ้โหเออไอ้นี่ยังฉลาดมั่ง ปิดประตูให้ด้วยนี่เผื่อมีคนเห็นโอ้ยชิตเอื้อ โอเคอยู่ตรงนี้ กาดมั่ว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 โอ้โหปืนแม่ง อัตราการลั่นกระสุนไม่เร็วนะแต่ว่ามันแบบลั่นเป็นจังหวะผมว่ามันสเปรย์ง่ายดีไอ้ปืนเนี้ย เอ็ม พี สามสี่ เนี่ย เดี๋ยว ตรงนั้นเรา mark ไว้ก่อนเดี๋ยวเรามายิงในในในนี้ก่อน โอ้โหแล้วผมมองไม่เห็นไง จะไปเคลียร์ใน point ครับ Holy shit Holy shit Holy shit ระเบิด เอาระเบิดไปกินลงมาจากรถเต็มเลยเอออะไรอ่ะหลบมาแล้วนะ หลบมาแล้วนะทีมทีมยิงยิงยิงก่อนสามสามเข้าไปสามเข้าไป เฮ้ยยิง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 เจอ เอ็ม พี สามสี่ เข้าไปดิ ปืนมันถีบดีจัดถีบแบบถีบเป็นจังหวะมันไม่ได้ถีบแบบแรงอ่ะ มันแบบทำให้คุมปืนง่ายดีเนี่ย ปืนเนี่ยยิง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 ดียิงดีน้องยิงดีน้อง ผมจะไประเบิดผมจะไประเบิด ผมจะระเบิดรถมัน ผมจะระเบิดรถมันเอาไปกินไดนาไมต์ระเบิดระเบิดรถ half track เรียบร้อย ได้มาร้อยแต้มโอ้ระเบิดรถ half track ได้แต้มเยอะมากโอ้ยตัวถัง โหไม่น่ารีบใช้ไดนาไมต์เลย โอเคเดี๋ยวเข้าไป ช่วยยัน point ก่อน เอาตัวไปหลบอยู่ในนี้ก่อน ช่วยยัน point ก่อนเอ้ยเชี่ยตกใจตกใจนึกว่ามันนั่งอยู่ เอาปืนมานี่ ประตูแล้วกูติดใครมันเปิดประตูทิ้งไว้ว่าเข้าไม่ได้ มุมนี้โอ้โหมุมนี้น่าน่าเอา เอ็ม จี มาจาดโอ้โหแต่ว่าแม่งเลยใครจุดดอกไม้ไฟแถวนี้วะ เฮ้ยมันไม่มาเลยวะ ไอฝั่งนู้นมันไม่บุกเลยอะ มันไปบุกอันนู้นอยู่เหรอ เดี๋ยวเราลองมาใช้ปืนโซเวียตกันครับ โอ้โหแล้วเฮ้ยอะไรวะน่ะโอ้โหทีสามสี่ เชี่ยเจอทีสามสี่เลยเหรอ อันนี้ผมอยู่ บี อาร์ อะไรวะ จะ บี อาร์ ไม่ต้นๆไม่ใช่เหรอ ทีสามสี่มันอยู่ บี อาร์ ต้นขนาดนี้เลยเหรอโอเคตุยไปแล้ว ดูฝั่งเราดิฝั่งเราใช้ทุยใช้แพนเซอร์อยู่เลยฝั่งนู้นใช้ทีสามสี่อะแพนเซอร์ สองสามปะ ฝั่งนู้นเขามีทีสามสี่แล้วอะ มันเหมือนทำไมมันไม่ balance เลยวะ โอเค อ๋อเขามาบุก map นี้กัน โอ้โห โอ้โห กูจะยิงใครก่อนดีวะเนี่ย มั่ว มั่ว มั่วด้วยปืนโซเวียตกระสุนหมดแล้ว นี่เอาของเราดีกว่า เฮ้ย ไอหมอนี่มันวิชานินจา ยังไง เออ โดนระเบิด artillery ครับ machine gun ก็เดี๋ยวผมจะเล่นแต่ เอ่อ คิดว่าน่าจะเล่นแต่ทหารราบแล้วกัน โอ้โห แต้ม <laughs> ไม่อยากกดไปดูเลย เมื่อกี้แวบๆ อยู่ท้ายตารางเลยครับ โอเค เราเข้ามาช่วย cap point ก่อน กัน point กัน point ไม่ใช่ cap point อือหือ ใครมันสร้างอะไรขนาดนั้นวะ นี่ไง มุมนี้อะ มุมนี้ใช่เลย ใช่เลย ใช่ ใช่ เอาไม่โดนเลยเฮ้ย ใช่เลย ใช่เลย ยิงตาม mark ครับ ยิงตาม mark กระสุนหมด ปืน เอ็ม จี เนี้ยก็ดีนะ ถ้าแบบเราได้มัน เมาส์ มันอะไรสักอย่างอะ ก็คือประทับ ประทับปืนกับพวกฉากอะไรอย่างเงี้ย แล้วยิงอะ คือนิ่งจัดเลยนะ แล้วก็ damage ก็พอใช้ได้ แต่ถ้าจะไปถือยิงอย่างเงี้ย ดูดิ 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 โอ้โห ดูดิ ประทับก่อน ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป มาเยอะ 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 กระสุนหมด โอ้โห กระสุนหมดเร็วเกินทีม ยิงเข้าไป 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 ยิงกราด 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 พี่แจ็คฮะ ว่ายังไง เรื่องนี้ให้กี่กิโล กระสุนหมด กระสุนหมด ไม่ เอาแล้ว โอ้โห ถามจริง แล้วคนถือปืนกูตายห่าหมดรถถัง รถถังตายแล้วเหรอ mark ไม่ติดอะ อืม โอ้โห ไม่มีตัวไหนที่ใช้ไดนาไมต์เลยวะ แล้วกระสุนผมหมดแล้วด้วย โอเค ทีนี้ลำบากแล้ว mark อย่างเดียวแล้วกัน อุ้ยเหี้ยตกใจ frame rate ตก frame rate frame rate ตก ขอปืน ขอปืน นี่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  โอเค ได้มาแล้ว ไปเก็บ ไปเก็บดิ เก็บไงวะเนี่ย เออ เก็บดิ โถเอ้ย กระสุนมีอยู่เก้านัด เดี๋ยวจะเชื่อ เฮ้ย นี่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  เอ้า กูเก็บมายังเนี่ย เอาแล้วปืนกูหายไปหมด โอเค ปืนนี้ได้อยู่ ปืนอะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาดักยิงที่เดิม ไม่มา พอเรามาดักยิงมันไม่มาวะ โอ้ย หลายรอบแล้วนะเฮ้ย สายแว้นเนี่ย มันผ่านหลายรอบแล้วเฮ้ย โอเค ผมหาคนไม่เจอเลยวะ แต่ดูจากส่งเราน่าจะชนะแล้วแหละ เพราะว่าฝั่งนู้นเหลือไม่กี่คนละ โอ้โน โอ้โน ทีสามสี่ โอ้ทีสามสี่ ไม่นะ ไม่นะ ผมจะ mark ผม mark หรือยัง ทีสามสี่ ทีสามสี่ โอ้โน โอ้โน ทีสามสี่ ทีสามสี่ โอ้โห อยากได้ไดนาไมต์จัดเลย แต่ไม่มีแล้ว ไม่มีใครที่ถือไดนาไมต์แล้วครับ เฮ้ยผมได้ปืนใหม่มาผมอยากลองยิงอ่ะ อยากลองยิงคน ไม่มีคนเลย อย่าบอกนะว่าฝั่งนู้นหมดแล้วอ่ะ ไม่นะเฮ้ยนู่นนู่นนู่น ไปไหนวะ เยอะโอ้โหโดนทีสามสี่ จบเลยได้ปืนมาไม่ได้ใช้ mark mark ไม่ติดรถถังว่าแต่เฮกยิงว้าวยิงอีกทีนึงนอนให้ยิงก็ยิงดิครับ mark mark ไม่ติดโอเค โอ้ยทำไมมันเหนื่อยขนาดนี้วะเกมเนี้ย holy shit ผมเพิ่งเห็นมันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้โอ้โหยิงไม่โดนเดี๋ยวมันก็ต้องออกมา ยิงไอ้นู่นก่อนอ้าวยิงไอ้นู่นโดนไอ้นี่เฉย ในบ้านหลังนั้น ในบ้านหลังนั้น mark แล้วก็ ดูความแม่นไฟนะโฮโหโคตรแม่นน่ะ แล้วก็ mark รถถังแล้วก็ไม่ได้ kill เออแล้วกูโดนอะไรเนี่ย กูโดนอะไรเนี่ยระเบิดห้าสิบเหรอระเบิดห้าสิบกิโลอะไรวะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยถามจริงสายแว้นสายแว้นทั้งหลายผมขอร้อง ผมกำลังอัดคลิปอยู่ ไม่มีแล้วเออไม่มีแล้วก็แย่ละ โอเคเล่นหน่วยช่างแล้วกัน เดี๋ยวเราไปสร้างแรลลี่สักหน่อยแต่ว่าฝั่งนู้นแต้มจะหมดแล้วโอ้โหดูแต้มผมดิ แต้มผมต่ำเตี้ยเลียดินมาก สองพัน เฮ้ยนัดที่แล้วเรายิงเล่นโหดกว่านี้เลยนะ แต้มสามพันนะทำไมรอบนี้มันได้น้อยจังวะ นี่ผมว่าผมก็ยิงเยอะอยู่นะ โอเคไม่เป็นไร เฮ้ยอะไรอะกระสุนผ่านหน้ามาแบบนี้นี่ไง long range ไปดิ long range long range ที่แปลว่ายิงระยะไกลอ้าวว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อนขอขอสร้างด้วยได้ไหมขออยู่ใกล้ๆ โอเคขอสร้าง rally point ด้วย โอเคจบแล้วครับอีกห้าสิบหกวิฝั่งนู้นแต้มคนเขาหมดแล้วอ่ะเราน่าจะชนะ แล้วผมก็สร้างสร้างทุกอย่างที่มีเอาแต้มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์มโอเค เอา เอ เอ มา คู่แล้วเพื่อนเลือกเกิด เลือกเกิด rally point ของของคนอื่นที่ไม่ใช่เราไง เฮ้ยมียิงไม่โดนยิงเข้าไปไม่โดนแล้วก็ยิงเข้าไปไม่โดนโดนนี่หว่าได้ assist แล้วก็ยังไง อียังไงไม่มีครับผมจบแล้วน่าจบแล้วครับฝั่งนู้นคนเขาหมดแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเข้าไปให้แอบแอบในซุ่มนี้ก่อน ในซุ่มวะใน point โอ้โห มีรอยโดนระเบิดด้วย รอยโดนกระสุนอะไรยิงก็ไม่รู้เครื่องอะไรของเราอะ โอเคจบแล้วครับเราก็ชนะครับผม ก็ได้มาลองเล่นทางฝั่งของเยอรมันบ้างครับเดี๋ยวไปดูแต้มกัน ผมว่ารอบนี้ผมยิงผมทำอะไรเยอะแยะกว่ารอบที่แล้วนะ แต่รู้สึกว่าได้แต้มน้อย แต่ช่างมันครับ แต่ว่ามันจัดเลยตอนนี้ ดู ดู โอ้โห แต้ม สองพัน นี่มองจากข้างบนไม่เจอนะครับ ต้องมองจากข้างล่าง โอเค วันนี้ก็สนุกมากครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย